เอาละครับผมต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็ มาอยู่กับ Mister PP อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ที่นำมาก็จะเป็นตะกรุด หนังเสือนะครับ ของหลวงพ่อพัดเอ้ยไม่ใช่หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับ เป็น ไตรมาสห้าหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผม นะครับตรงนี้ก็จะเขียนว่าหลวงพ่อเพี้ยนนะครับอัครธรรมโมวถ ไตรมาสห้าหนึ่งนะครับ ดอกนี้ก็จะมี สลัก นะครับ เป็น หัวท้ายนะครับแต่อันนี้น่าจะจางไปแล้วล่ะ นะครับผมนะ ก็สภาพนะครับก็จะถือว่าเป็น สวยอยู่นะครับสวยเลยนะครับผมนะแต่ว่า ต้องไป อุด อุดตูดใหม่นะครับ นี่นะครับผมนะ อุดอุดตูดใหม่นะครับผมเพราะว่า รู้สึกว่ามันจะเสื่อมแล้วนะครับตัวนี้ นะครับผมแล้วก็น้ำก็เข้า มีเข้าบ้างนะครับ ก็เอาง่ายๆคือสภาพใช้งานนะครับผมนะ ก็ไปจับฟุกมานะครับผมนะ แล้วก็ สำหรับ สำหรับอของหลวงพ่อนะครับ ผมไม่รู้ว่าท่านอื่นนะครับเขาจะถือยังไง นะครับผมนะแต่สำหรับผมก็คือ ต่อให้เป็นตะกรุดอะนะครับถึงแม้ว่าเราแกะ เช็คแกะดูอะไรเงี้ย มันก็ยัง ศักดิ์สิทธิ์นะครับยังมี เขาเรียกว่าอะไร ผ่านปลุกเสกแล้วเงี้ยก็ไม่เสื่อมอะไรประมาณนี้นะสำหรับผมนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่แกะเราก็ไม่สามารถเช็คได้นะครับว่า เป็นอของแท้หรือเปล่านะครับบางบางท่านเขาเก่งนะครับเขาก็ดูออกนะครับผมนะแต่สำหรับผมก็คือ ผมดูไม่ค่อยออกนะครับไม่เก่งเอาง่ายๆมือสมัครเล่นอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับ นะครับผมนะก็คือถ้าสายหลวงพ่อนะครับเข้ามาเห็นเราไม่ถูกใจนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะแต่ที่ผมแกะก็คือผมอยากเช็คนะครับว่าเป็นของหลวงพ่อจริงหรือเปล่า นะครับผมนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ ยันนะครับก็จะประมาณนี้ นี่ นะครับยันก็จะจานเป็น ยันนา จำตัวของหลวงปู่ นะครับผมนะ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่า อ่านี้ผมนะครับต้องกราบ ขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมนะที่อ่ามาแกะตะกรุด นะครับผมแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่นะครับไม่ได้ลบหลู่ท่านไม่ได้อะไรท่าน นะครับ ที่แกะก็คือ ตามตรงนะคือผมก็ไม่ได้เซียนขนาดที่ว่า ดูก็ออก อะไรประมาณนี้นะครับก็ ผมก็เป็นบ้านๆคนหนึ่งนะครับ นะครับผมแต่ก็ ไม่ได้มีเจตนาลบหลู่นะครับหรือว่า เอ่อ อะไรต่างๆนะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้ นะครับผมสำหรับ ตะกรุดหนังเสือนะครับของหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินปีไตรมาส สองห้าห้าหนึ่งนะครับผมนะ นี่นะครับก็ไปจับฟุกมาได้นะครับผมนะ ก็ดอกนี้นะครับผมก็ เปิดแบ่งปันนะครับ เปิดแบ่งปันไปแล้วนะครับเนี่ยครับ นะครับนี่ นะครับผม ส่วนด้านนี้ มันจะมี มีนี่นี่มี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 เหมือน สลักไว้นะครับแต่ว่าจางจางไปแล้วนะครับ แล้วก็ หนังเสือก็จะประมาณนี้เลย นะครับ ประมาณนี้เลยสวยๆเลยนะครับผมนะ ก็ถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจวัตถุมงคล ของหลวงพ่อเพียรก็ติดต่อมาได้นะครับผมโอเคครับผมนะครับไปเจอกัน คลิปหน้า part หน้านะครับ ถ้า นะครับถ้าสนใจนะครับวาร์ปอยู่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับผมนะ ก็วาร์ปมาได้สนใจสกิดมาได้นะครับผมพาราแบ่งปันนะครับ โอเคครับผมครับผมไว้เจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย